คิมเบอร์ลี่แจกความสดใสในชุดวันพีซเผยซีนหวานกับหมากปริญ คิมเบอร์ลี่เช็คอินเกาะซิมิลันแจกความสดใสกับชุดวันพีซสีจัดจ้าน รับลมร้อน มีหวานใจหมากปริญเป็นช่างภาพถ่ายรูปให้ ท้องทะเลไทยงดงามมากในช่วงนี้ และสวยงามเพิ่มขึ้นอีกเท่าตัวเมื่อนางเอกสาวคิมเบอร์ลี่ขอปลีกตัวหลีกหนีความพลุกพล่านมาสัมผัสธรรมชาติแบบใกล้ชิด ซึ่งจากภาพเธอได้เช่าเรือส่วนตัวเช็คอินที่เกาะซิมิลัน ได้แหวกว่ายดำน้ำดูปะการัง เป็นภาพที่หลายๆคนต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าอยากไปเช็คอินบ้าง แน่นอนว่ามาทะเลทั้งทีสาวสวยระดับนางเอกจะไม่มีชุดว่ายน้ำติดกระเป๋าได้อย่างไร ทริปนี้บอกเลยว่าคิมเบอร์รี่สร้างความสดใสให้กับแฟนคลับมากๆ ด้วยชุดวันพีซสีสันจัดจ้านรับลมร้อนแบบสุดๆ นอกจากชุดจะสวยแอบเซ็กซี่เบาๆแล้ว หลายคนยังชมเป็นเสียงเดียวกันว่าหุ่นดีมาก ผลลัพธ์จากการออกกำลังกายอย่างหนักหน่วงนั่นเอง และในทริปนี้ไม่ใช่ว่าคิมเบอร์รี่จะมาสวยๆคนเดียวแต่อย่างใด มีหวานใจอย่างหมากปริญมาเป็นบอดี้การ์ดและเป็นช่างภาพส่วนตัว ถ่ายรูปให้ด้วยเหมือนเดิม เพิ่มเติมคือมีซีนหวานๆให้เห็นอยู่เหมือนกัน เราไปชมภาพความสดใสความน่ารักของสาวคิมกับหนุ่มหมากกันเลยค่ะ ไปอิจฉากันเลย